ติมเมลอนติมเมลอนติมเมลอนเมลอน
อย่าเพิ่ง
<laughs>
เพิ่ง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นี้ได้อะไรมาคะ
เธอ
ไอติมอะไรคะ
จะดิม
ไอติมเมลอนค่ะ
เป็นเธอ ชอบเธอ
ซื้อมาจากไหนคะ
เธอจากที่
B two S ค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
เธอ ค่ะ
อ่า
อือฮึ
อ่า เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ
ได้เธอ อืม ผัด
รสชาติเป็นไงคะ
มันเป็นแบบแบบ
แบบยังไงคะ
มันนาวเลยเลยเลยนึง
มะนาวเหรอคะ เป็นเมลอนไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เถอะ
มันมีกลิ่นเมลอนใช่ไหมคะ หวานหวานนมนมนิดนึงเนาะ
ฮ่าฮ่า
อืม แล้วเดี๋ยวกินเสร็จต้องไปแปรงฟันด้วยนะคะ
ฮ่า
ได้ค่ะ
ไอติมเมลอนไอติมเมลอนไอติมเมลอนเมลอน
บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ
<laughs>